อ่าขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูกนะคะ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน ทางบริษัทนะคะ มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะ สามารถนะคะกดนะที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรง description นะ สามารถทักไปนะคะ เพื่อเติมได้เลยค่ะทุกคน ยังไงฝากด้วยนะ และอีกหนึ่งร้านนะคะเป็น ไอ ดี น้องเพชรเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเนาะมีหลายเกมมากๆเลยนะคะ ของ CookieRunKingdom และ Tower นะคะ ก็มีเช่นกันสามารถเข้าไปดูนะคะและก็เลือกได้เลยร้านตุมตามช็อปนะคะ ทุกคนก็สามารถคลิกตรง description ทักไปที่เพจก็ได้เช่นกัน หรือจะเติมในเว็บก็ได้บอกเลยนะคะว่าเติมปุ๊บได้รหัสปั๊บมีตั้งแต่ราคา ไอ ดี ตั้งแต่ สิบ บาทเป็นต้นไปเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกชมกันดูได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซื้อง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเนาะเผื่อใครนะคะที่หา ไอ ดี ลองเล่นอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าต้องมีแล้วนะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้เซฟก็จะพาทุกคนมาดูกันในส่วนของเกม CookieRunKingdom ค่ะนะคะ ก็สำหรับใครที่เล่น Tower ไปช่วงนี้แล้วอยากจะหาอะไรผ่อนคลายในการเล่นเนาะก็เรียนเชิญนะคะ มาในส่วนของ CookieRunKingdom กันได้อ่ะตรงนี้นะคะ วันนี้เซฟจะจัด tier rank เนาะก็จะเป็นในส่วนของ PVE Mode นะคะ รวมถึงศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ หรือการลงพวกหอคอยเค้กต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวหลาย meta มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่เซฟจะจัด TierList เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ถ้า rank สูงสุดใช้ทุกโหมดเลยนะคะ หรือเกือบทุกๆโหมด และเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็น เซฟก็จะจัดไว้ใน เอส เอส บวกก่อน และตัวของ rank เอส เอส เนี่ยนะคะ ก็คือโอเคเป็น meta นะ แต่อาจจะใช้เฉพาะโหมด แต่เป็นตัวที่แบบอาจจะต้องมีนะคะมากๆเลย ตัวของเกม CookieRunKingdom เนี่ยตอนนี้ตัวละครมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเซฟแบบจัด TierList เนี้ยขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยฉันปั้นหลายตัวมากฉันปั้นไม่ถูกแล้วหรือปั้นครึ่งกลางๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันเนาะว่าจะมีตัวไหนที่โอเคเราปั้นเป็นสูตรได้เลยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันใช้ได้หลายโหมด และค่อนข้างคุ้มมากๆ หรือเราเนี่ยสามารถปรับใช้ในบางโหมดได้ ส่วน rank S นะคะเมื่อกี้เราคุยค้างกันเอาไว้เนาะ rank S เนี่ยก็จะเป็นตัวของ ที่โอเคนะคะจำเป็นต้องมีแต่ไม่อ่าไม่ต้องทุกตัวขนาดนั้นก็ได้เนาะเพราะว่าบางทีอะค่ะบางตัวมันอาจจะเด่นในด้านศึกแห่งผู้พิทักษ์แต่หมวดอื่นอาจจะแบบไม่ได้ดีมากอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของ S กับ A นะคะ B C ก็ลดหลั่นลงมา B C ถามว่าทำเผื่อทำไว้ทำไมนะคะในเมื่อแบบตัวไหนที่ใช้ตัวไหนไม่ใช้ก็เอาออกเลยบางคนนะคะเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะมีบางตัวที่ทดแทนกับตัวข้างบนพอได้อะไรเงี้ยค่ะบางทีอาจจะอยู่ในส่วนของ B กับ C นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราตีว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ขนาดนั้นเนาะว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวไหนได้บ้างเซฟก็เลยจะทำเผื่อๆไว้เผื่อคนที่เพิ่งเล่นใหม่แล้วเขาเนี่ยสุ่มได้ตัวนี้จริงๆเขาจะได้รู้ว่าโอเคตัวเนี้ยใช้ได้ในอนาคตหรือเปล่าหรือมันพอไปรอดไหมนะคะถ้าตัวไหนพอแบบว่าโอเคเล่นได้ไปรอดถูถ่ายได้ระหว่างรอตัวที่ดีๆเข้ามานะคะเซฟก็จะจัดไว้ใน tier ของ B กับ C ส่วนตัวไหนที่ไม่ค่อยใช้งานหรือไม่ใช้งานเลยเซฟจะใส่ไว้ในช่องสุดท้ายตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะได้แบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าโอเคปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ใช้ไอ้พวกนี้เลยนะเราพักไปก่อนเราไม่ต้องไปปั้นอะไรทั้งนั้นหรือคนที่เพิ่งเล่นใหม่แล้วเขาสุ่มโลมาค่ะก็เลยรู้ว่าโอเคไอเนี้ยไม่ได้ใช้นะก็อาจจะแบบไม่ต้องไป up level ให้มันเปลืองนะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแต่ละส่วนกันเลยคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าเซฟนะคะอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นตัวนี้และทำไมถึงจะต้องใช้ตัวนี้นะในการลงด่านต่างๆนะคะแล้วมันเนี่ยมันดียังไงหรือท็อปปิ้งบางส่วนคืออะไรบ้างตรงนี้เซฟอาจจะมีขยายความสำหรับหลายๆตัวนะคะหรือถ้ายิ่งเป็น rank เอส เอส บวกเนี่ยเซฟจะบอกทุกตัวเลยตรงนี้ก็เลยอาจจะให้ทุกคนเนี่ยอาจจะค่อยๆฟังนะคะแล้วก็ค่อยๆดูตามกันไปด้วยนะเพราะว่าตั้งใจนะคะทำคลิปนี้จริงๆเนาะทุกคนเพราะว่าหลายคนเนี่ยเซฟเห็นแล้วแหละผู้เล่นใหม่อะค่ะขยับเข้ามาหาเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเพราะฉะนั้นแล้วโอเคอย่างน้อยเนี่ยถือเป็นไกด์นะคะก็จะโอเคมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะโอเคค่ะมาในส่วนของ tier เอส เอส บวกกันก่อนเลยนะคะเซฟจัดมาเนาะก็จะมีทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะคะตัว sup ปาไปแล้วสามนะคะตัว damage สองแล้วก็เราไม่ได้มีเป็นตัวแท้งนะคะแต่เราจะมีเป็นในส่วนของที่มันเพิ่ม damage ธาตุนะคะอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักแต่ละตัวกันก่อนเลยจอมโจรนะคะตัวนี้เนี่ยที่เซฟนาจัดใน tier เอส เอส บวกนะเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะคือมันเพิ่ม damage ธาตุค่อนข้างเยอะมากๆเนาะใน skill ของตัวน้องจอมโจรตรงนี้นะคะซึ่งเวลาเขาเนี่ยเล่นไปใช่ไหมคะเราเวลาใช้ skill ปุ๊บว่ามันจะทำให้ damage เนี่ยค่ะแรงมากยิ่งขึ้นที่เป็นธาตุแล้วเราเนี่ยยิ่งใช้ตัวตัวอื่นๆเนาะที่เป็นตัว damage อะค่ะเป็นธาตุพอดีเลยก็คือจะมีธาตุลมเนาะแล้วก็ธาตุไฟนะคะแล้วก็ในส่วนของที่เป็น การเล่นตัวของจอมโจรคือหนึ่งค่ะ บางทีเราใช้ในโหมดของ arena ได้ในกรณีที่เราอยากให้ damage แรงเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกตี้ที่จะใช้จอมโจรนะคะ เป็นเหมือนกับพวกแบบลักไก่เนาะแบบ one hit kill แล้วก็ตัวของจอมโจรเราปั้นมาเนี่ยนะคะ เราใช้ในโหมดของตีบอสกิลได้อีกด้วยเนาะนะคะ มันก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่แบบโอเคใช้ แล้วก็ศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะที่จะใช้นะคะตัวของจอมโจรด้วยนั่นเอง ตัวของตีเดอะเซฟเนี่ยเปิดของเซฟไปด้วยละกันเนาะคือ เหมือนถ้าเป็นศึกแห่งผู้พิทักษ์อะค่ะ เราจะใช้ตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยนะคะเกือบทุกครั้งเพื่อให้ damage เนี่ยมันแรงขึ้น มันจะได้ combo กับตัว artifact อะค่ะที่เรามีการอัพเนาะตรงนี้เข้าไปนะคะ มันก็เลยใช้งานค่อนข้างเยอะมากๆเลย ส่วนนะคะถ้าในโหมดของตีบอสกิลนะคะเซฟจะใช้ของสลับตีบอสมังกรนะคะที่ใช้งาน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะปั้นมาคือใช้ได้หลายโหมดลงด่านเนี่ยก็คือใช้ได้ดี ถึงแม้บางด่านอาจจะไม่ได้ใช้บ้างนะคะ แต่ตัวน้องถือว่าค่อนข้างไปได้หลากหลากหลายแนวหลากหลายโหมดของทาง Kingdom มากๆเลยนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เซฟอยากจะให้ปั้นติด ไอ ดี ไว้นะคะ ต่อในส่วนของ part ที่เป็นท็อปปิ้งและบิสกิตเนาะเซฟจะพยายามหาบิสกิตที่เป็น cool time สี่แถว ถ้าทำได้นะคะ แล้วก็ตัวของท็อปปิ้งก็จะมีทั้งลดความเสียหายล้วนในกรณีที่น้องโดนโจมตีเยอะแล้วน้องตายง่ายนะคะ อาจจะใส่เป็นลดล้วน แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้เขาเนี่ย skill บ่อยๆนะคะหลบ skill บ่อยๆ ก็จะใช้เป็นในส่วนของ cool time นั่นเอง แล้วก็อ่ะ cri นะคะเซฟใช้ cri ตอนตีบอสกิล เดี๋ยวเซฟเช็คก่อนสีของเซฟใช่ค่ะเซฟใช้เป็น cri นะคะตีบอสกิลตรงนี้ทุกคนลองเป็น cool time ดูก็ได้นะคะ อยู่ที่ความถนัดเลยสำหรับการตีบอสกิลนั่นเอง ต่อมาค่ะนักธนูสายลมนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ damage แรงมากๆ เคลียร์นะคะด่านในค่อนข้างโอเค หอคอยเนี่ยถือว่าเป็นตัว damage แบกมากๆเลยนะคะ ศึกแห่งผู้พิทักษ์ซีซั่นนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ แต่ว่าซีซั่นอื่นอาจจะเป็นไปได้ที่จะได้หยิบน้องมาใช้งานเนาะทุกคนนะคะแล้วก็ arena ค่ะได้ใช้อย่างเยอะมากๆเลยนะคะ ถึงแม้วันนี้จะพยายามไม่ได้เกี่ยวข้อง arena เนาะแต่อาจจะมีเอ่ยถึงบ้างเพื่อจะได้รู้ว่าโอเคตัวนี้เนี่ยมีความคุ้มค่านะคะในการอัพแค่ไหนนะคะสำหรับโหมดสำรวจโลกก็สามารถเป็น damage ที่แบกเอาไว้ kill บอสได้เหมือนกันค่ะ ตัวของน้องนะคะเซฟจะทำไว้สองชุดด้วยกัน ชุดที่ลงด่านต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ ความเร็วโจมตีนะคะ พวก cool time ต่างๆเนาะที่จะช่วยเสริมน้องนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นในโหมดของที่เป็น arena เซฟจะใช้เป็นในส่วนของเพิกเฉยนะคะทุกคน ต่อมาค่ะ ในส่วนของเอ่อ Burning Spike นะคะ Burning Spike นะคะ ใช้ได้หลายโหมดตัวลงด่านได้ดีมากๆ แล้วก็หอคอยดีมากๆ ศึกแห่งผู้พิทักษ์ก็ดีเช่นกันนะคะ แต่ถึงถึงแม้ว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้ใช้เขาเป็นตัวหลักเนาะไม่ได้ใช้งานอาจจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้าไปใน part อื่นๆโหมดอื่นๆบางทีอาจจะได้ใช้น้องเพิ่มเติมเนาะ Arena ก็ใช้งานได้ดีค่ะสำหรับตัวของ Burning Spike เซตจะมีท็อปปิ้งสองอ่าท็อปปิ้งหนึ่งชุดเนาะก็คือเป็นโจมตี แต่ตัวของบิสกิตอะค่ะ จะมีทั้งหมด สอง ชุดด้วยกัน จะมี หนึ่ง ค่ะ เพิกเฉยใช้ในส่วนของการลง arena และอีกเซตหนึ่งนะก็คือเป็นธาตุไฟค่ะ จะใช้ใน part ที่เป็นพวกลงด่านนะคะต่างๆเนาะหอคอยค่อนข้างจำเป็นที่มีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มมากสำหรับการปั้นหรือเราได้มาสองตัวนี้เซฟดาวน้อยมากเลย แต่ว่าก็โอเคพยายามเก็บเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน สามตัวท้ายนะคะให้เลือกเนาะว่าจะใช้เป็นคู่ไหน เช่น ป้านะคะ <laughs> ป้ามิสติกฟาวกับน้องชูครีม ไม่ใช่ชูครีมสิครีมสดนะคะ หรือครีมสดกับปะการังนะคะ เลือกได้เลย สามตัวนี้เซฟใช้ cool time ล้วนเหมือนกันทั้งหมด ออฟลองก็ cool time เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเงื่อนไขของเอ่อ Mystic Fowl นะคะ อาจจะมีออฟลองลดความเสียหายติดมาบ้าง ถ้าเป็นใน part arena ทุกตัวเลยค่ะ ถ้า part arena จะต้องมีออฟลองติดมาบ้างสักหน่อยเนาะลดความเสียหาย แต่ถ้าเป็นโหมด ตีบอสกิลนะคะ ผู้พิทักษ์อันนี้เนี่ยไม่ต้องมีก็ได้ใช้เป็น cool time จ๋าๆไปเลยนะคะ ทั้งสามตัวก็เป็น cool time ล้วนไปเลย อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้กันเลยนะคะ ของ tier S S บวกจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวดู tier S กับ เอส เอส กันเลยนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เอส เอส กับ S นะคะ อาจจะมีไม่ได้เยอะมากเนาะก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันก่อนเลย เซฟจะจัดให้มันเป็นธาตุใกล้ๆเคียงกันนะคะ เราจะได้เห็นภาพกันง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะว่าทำไมถึงใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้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 นะคะทุกคนโอเคค่ะ ถ้าเป็น เอส เอส บวกเนาะสาเหตุที่เซฟใช้นะคะ เป็นอาจจะเห็นว่าเซตธาตุมืดเนาะอาจจะขาดเป็นหนึ่งตัวก็คือบราชูก้านะคะ แต่บราชูก้าเนี่ยเซฟรู้สึกว่ามันใช้ได้แค่บางเงื่อนไขเท่านั้นเซฟก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่ใน rank เอส เอส หรือ S นั่นเองค่ะ อ่าตัวของพ่อดาร์กนะคะ หรือดาร์กโกโก้เนาะคู่กับดาร์กช็อกโก้เลยนะคะสองตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นแท้งช่วยได้นะคะสำหรับการลงด่านเนาะหรือแม้กระทั่งศึกแห่งผู้พิทักษ์ก็สามารถจะใช้ได้เช่นกันนะคะ ก็ตัวของดาร์กดาร์กโกโก้เนี่ยก็คือเขามีความยืนถึกยืนแน่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ buff ของเขาเนี่ยที่ค่อนข้างช่วยนะคะทีมได้เยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็ หนึ่งค่ะพอเขาเป็น awake แล้วเนี่ยนะคะ การใช้งานมันก็จะง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็มีการดูดซับ damage ค่ะที่ได้รับด้วยเนาะทำให้สามารถเหมือน heal อะค่ะเหมือน heal ช่วยนะคะ ตัวของที่เป็นธาตุมืดได้ตรงนี้ แล้วก็ ตรงดูดซับถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีในส่วนของ damage ของเขา แล้วก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ติดบาดเจ็บด้วยเนาะเซฟก็เลยรู้สึกว่าใช้เขาก็ได้ค่อนข้างบ่อยแล้วก็เยอะ แล้วก็ใช้กับทีมธาตุมืดได้ค่อนข้างดี อันนี้ค่ะเซฟชอบเล่นส่วนตัวเนาะสำหรับการลงด่านเนาะที่ใช้เป็นเซตมืดล้วน แล้วก็ผู้พิทักษ์เหมือนกันยกเว้นซีซั่นนี้ที่ผู้พิทักษ์ <laughs> ทีมมืดของเซฟมันไปต่อไม่ได้เนาะทุกคนก็เลยอาจจะต้องแบบใช้เป็นทีมสายฟ้านั่นเองนะคะพ่อดาร์กเนาะเซฟใช้เป็น cool time ล้วนออฟลองลดความเสียหายนะคะที่ใช้งานนะคะ แล้วก็เน้น cool time ไปนะคะ ทุกคนก็ ตัวของเขาลงพวกหอคอยได้เหมือนกันในบางชั้นนะคะ ตรงนี้ ส่วนดาร์คช็อกโก้หรือลูกชายของเขานะคะ ก็มีในส่วนของการลดพลังป้องกันนะคะ แล้วก็มันมีการทำ candy พิเศษด้วยเนาะทำให้ตัวของเขาอะค่ะเก่งขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เซฟชอบใช้คู่กับ ทีมมืดเนาะเพราะว่ามันฮิลตัวเองขึ้นมาได้อะทุกคนนะคะ ตรงนี้แล้วก็ใช้ในส่วนของ ผู้พิทักษ์ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครที่ยังมีเซตมืดอยู่สามารถตีบอสกิลได้เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดใครใช้เซตมืด หรือถ้าเกิดใครใช้เซตไฟฟ้าสายฟ้านะคะ ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่ง หรือถ้าเกิดใครใช้เป็นทีม Burning Spike ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งเนาะทุกคนตรงนี้ค่ะ ตีบอสกิลมันอยู่มันมีอยู่ประมาณ สามสี่ ทีม แต่แต่ละทีมเนี่ย damage ไม่เท่ากันนะคะ ยิ่ง damage สูงๆมันจะยิ่งทำตัวยากบางทีเราอาจจะต้องหาทีมอื่นเป็นทีมรองสำหรับที่เราพอใช้งานได้นะคะ ตัวของ อ่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของคุกกี้ดาร์คช็อกโก้เนาะก็ของเขาอะค่ะเมื่ออัปเกรดเนาะ candy พิเศษเนี่ยเลเวลสามสิบนะคะเขาก็จะมีเพิ่ม debuff เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะซ้อนทับสูงสุด สอง อันด้วยกัน แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical นะคะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะสิบวินาที ตรงนี้เซฟรู้สึกว่ามันช่วย buff ให้กับทีมได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆเหมือนกัน ต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของแคมเร่แคมเร่ที่เซฟให้ tier เอส เอส นะคะเซฟรู้สึกว่าเขายังเป็นตัวที่สามารถปิดจบบอสได้ค่อนข้างดีอยู่ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆไม่มีนักธนูที่เป็น tier เอส เอส บวกเนาะเพราะหนึ่งค่ะเขาเป็น Legendary เราอาจจะหายาก ถ้าจะเป็นคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็คิวบอสได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเซฟก็เลยจะมองเป็นในส่วนของแคมูเร่ถึงแม้ว่าน้องจะตายง่ายก็เดี๋ยวค่อยให้ทาง ตัวของฟินต้องเสียเนาะ buff เขาให้เขาจะได้มีความยืนอึดขึ้นตรงนี้ค่ะเซฟก็รู้สึกว่าถ้าเป็นแคมูเร่มันยังสามารถใช้งานได้อยู่ และเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน และเป็นตัวที่เราสามารถแลกที่ร้านไมเลดได้ ทุกคนมีติด ไอ ดี แน่นอนหนึ่งตัวนะคะ ถ้าเกิดมีไมเลดถึงนะคะ ในส่วนของที่จะต้องแลกเขามานั่นเอง ก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีแคมูเร่จะเน้นในส่วนของความเร็วโจมตีอย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะโหมดไหน patch ไหนก็ตามความเร็วโจมตีนะคะ ให้กับเขาเขาจะเฉิดฉายมากๆเลยค่ะ สามตัวที่เป็นในส่วนของธาตุไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าน้องพุดดิ้งหน้าใหม่ของเราเนี่ยนะคะ ติดโผด้วยนั่นเอง เซฟรู้สึกว่า สาม ตัวนี้อเนกประสงค์มากๆ ผู้พิทักษ์ลงในค่อนข้างดี ลงด่านได้ก็ดีเช่นกัน แต่ข้อเสียคือตายง่ายนะคะ ทุกคนถ้าเกิดอันไหนที่เราจะต้องมีการยื้อนะคะ แนะนำทีมสายฟ้าตัดทิ้งไปก่อนเลยนะคะ ไม่เหมาะกับเกมยื้อเหมาะกับเกมอ่าโจมตีฮิตเดียวตายอะไรประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็พุดดิ้งตีบอสกิลได้เนาะนะคะอ่า arena อาจจะยังไม่เหมาะกับน้องเลย แต่ว่าพวกลงด่านอย่างเงี้ยก็ยังพอช่วยช่วยงานได้ค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็ผู้พิทักษ์คือค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ พุดดิ้งนะคะก็ skill ของน้องที่จริงเนี่ยแอบเข้าใจยากหน่อยๆนิดนึงสำหรับเซฟเนาะแต่พอเข้าใจว่าโอเคอาจจะต้องมีความเร็วโจมตีให้กับน้อง หรือก็ในส่วนของการเกิด cri แต่ skin สวยมากทุกคน happy <laughs> โอเคค่ะ น้องเป็นทีมสายฟ้านะคะ มีกระแสไฟแรงสูงเนาะนะคะ จะคล้ายๆทวิสลี่เลยนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยมันจะมีโดรนเนาะที่โจมตีเป้าหมายนะคะ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยจะความเร็วโจมตีค่อนข้างมีผลมากๆเลยสำหรับน้องพุดดิ้งนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มอัตรา cri ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ให้ buff เพื่อนๆได้ด้วยประมาณนึงเนาะจากที่เราลอง test กันดูนะคะ ก็ก็เลยจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงมากๆ ถ้าเกิดทุกคนไปดูสกอร์นะคะ ที่มันมีบันทึกคะแนนของพุดดิ้งอะค่ะ พุดดิ้งทำคะแนนได้ดีมากๆ ในส่วนของ damage นะคะอ่ะต่อมาค่ะน้องอ่าเรมอนเน่ของเรานะคะ น้องกีตาร์เนาะกีตาร์ที่ไม่ใช่น้องกีตาร์นะคะ ไม่ใช่ rockstar นะคะ กีตาร์คือกีตาร์ damage นะคะ เราเรียกไปอย่างนี้ละกันเนาะนะคะแบ็คเลมอนเนสนะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้ดีค่ะนะคะสำหรับการตีบอสกิลนะคะ แล้วก็ผู้พิทักษ์เช่นกันค่ะเขามีลดพลังป้องกันให้อีกด้วยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เลยจะเห็นว่าทำไมเซฟถึงใช้ cool time ในการที่เอาน้องเนี่ยมาลงในส่วนของผู้พิทักษ์นะคะแล้วก็ทวิสลี่ค่ะ เป็นตัวหนึ่งที่เป็น damage เหมือนกันนะคะ แต่ข้อเสียคือตายง่ายมากๆ นี่คือทำ candy สามสิบ แล้วนะ ก็คือ damage โอเคค่ะ แต่ว่าแอบตายง่ายอันนี้คือข้อเสียมากๆเลย แต่ว่าบอกเลยว่า damage จุกๆมากๆสำหรับ สาม ตัวนี้เวลาเขา combo ด้วยกันนะคะ ตัวทวิสลี่ใช้ผู้พิทักษ์เลยหลักๆ ตีบอสกิลนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้จำเป็นที่จะต้องมีเพราะมันใช้ได้ทั้งสองโหมดเลย ซึ่งสองโหมดเนี้ยเราเป็นโหมดที่เราทำแต้มหมดเลยทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วปั้นเลยดีมากๆนะคะสำหรับตัวของต้องทวิสลี่แต่อาจจะมีข้อเสียตรงนึงค่ะ ก็คือเราจะต้องปั้น candy วิเศษควบคู่ไปด้วยเนาะก็มันจะแยกสล็อตกันนะคะ มี สองตัวที่เราจะต้องปั้นคู่กันมาก็คือมีดาร์กช็อกโก้นะคะ และตัวของทวิสลี่แต่ถ้าถามเซฟปั้น candy วิเศษตัวไหนก่อนนะคะ เซฟจะให้ปั้นทวิสลี่ก่อน เพราะทวิสลี่มีผลแล้วก็ Impact มากกว่าสำหรับในหลาย ๆ โหมดนะคะ ตัวของดาร์คช็อกโก้ยังเป็นแค่เหมือนอีกหนึ่งตัวเลือกที่สำหรับการปั้น candy วิเศษมานะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของเยตินะคะวิเซฟลืมบอกท็อปปิ้งไป ท็อปปิ้งโนพุดดิ้งเซฟจะใช้มีความเร็วโจมตีกับ cri นะคะทุกคนแบ็คเลมอนเนดนะคะ ตัวน้องแบ็คเลมอนเนดเนาะเซฟจะใช้เป็น cool time ค่ะนะคะ แล้วก็ตัวของทวิสลี่ทวิสลี่เซฟจะใช้เป็นอ่ะ cri ล้วน แต่ถ้าตีบอสกิลเซฟจะใช้เป็นลดความเสียหายล้วนอ่ะไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เพราะว่าน้องสะท้อนตัวเองตาย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีลดความเสียหายค่อนข้างสูงมากๆถึงจะไม่มีผลตรงนี้ ยิ่งดาวครบต้องยิ่งทำตัวของลดความเสียหายค่อนข้างสูง เซฟทำไปที่ หกสิบเอ็ด ก็ยังจะยืนอยู่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าค่ามันค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ให้มัน balance กับการโดนสะท้อน ใครที่ลองตีบอสกิลให้ test นะคะ ทุกครั้งก่อนเล่นจริงนะ ไม่งั้นเราอาจจะไม่รู้เลยว่าตัวของทีมเราอะค่ะ สะท้อนตายเอง ต่อมาค่ะเยตินะคะ เป็นตัวฟรีนะคะที่เซฟรู้สึกว่าโอเครับ damage ได้ค่อนข้างดี และเป็นตัวแทงที่ดีมากๆ หนึ่ง น้องไม่ตาย สอง ยังดูดซับ damage ที่ได้รับให้อีก เพราะฉะนั้นแล้วเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆค่ะ คนมีติด ไอ ดี ก็จะใช้เป็นในส่วนของ cool time ล้วนนะคะ ออฟรอง cool time นั่นเอง ส่วน rank S นะคะ เดี๋ยวบอกแบบไวๆแล้วกัน เพราะว่านี่ขนาดแค่สอง tier เซฟก็ปาเข้าไปค่อนข้างหลากหลายนาทีละนะคะ เอออยากจะอธิบาย detail และเหตุผลให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเซฟจัดแค่ TierList ไป ทุกคนอาจจะดูแค่ TierList ว่าโอเคตัวนี้ตัวนี้แล้วบางคนอาจจะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอาแล้วทำไมฉันต้องปั้นตัวนี้ล่ะปั้นมาแล้วดียังไงนะคะเซฟก็เลยอยากจะแบบเออแนะนำตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นานนิดนึงเนาะก็อยากให้ทุกคนเปิดเสียงฟังไปด้วยนะคะ tier S ก็จะมีตัวของโกชีนะคะที่ awake แล้วรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับโกชี awake damage ค่อนข้างหนัก ราชินีน้ำแข็งนะคะ บางโหมดถ้าเราเป็นพวก Beast Yeast หรือพวก Master Mode มันจะมีที่เราจะต้องแช่ freeze มอน หรือเราต้องทำอะไรกับมอนสักอย่างให้มันแช่แข็งติดแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ damage one hit kill แบบแช่แข็งปุ๊บ ต่อมาแตกจากน้ำแข็งปุ๊บ อ่า โอเค ไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่จะใช้งานบ่อยๆ แล้วก็แต่ก่อนนะคะ ใช้ในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์ด้วยสำหรับตัวของราชินีน้ำแข็งก็เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่า damage ค่อนข้างดีค่ะ ลินเซอร์ อุ๊ย มาได้ไงนะคะ ลินเซอร์เป็นตัวหนึ่งที่เซฟแอบใช้ในส่วนของหอคอยเค้กค่อนข้างบ่อย เอาไว้เขาเรียกไงเหมือนกับ อ่า นับติด stack ของบอสนะคะ ถ้าเซฟจำไม่ผิดเนาะ ติด stack แล้ว damage มันจะแรงขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เซฟใช้ได้บ่อยมากๆเลยค่ะสำหรับน้องลินเซอร์นะคะ เซฟดู skill ไปด้วยบางทีเซฟก็ลืมนะคะ ก็คืออ่าเนี่ยมีเพิ่มอัตรา cri ให้กับเพื่อนนะคะ เพิ่มความเสียหาย critical นะคะ มีเพิ่ม debuff นะคะ มีลดพลังโจมตีของอีกฝั่งหนึ่งเนาะต่อ stack ที่เขาจดจดไปนะคะ ต่อมาค่ะ นัทแม็กไทเกอร์ อ่าไม่ต้องสงสัยมากสำหรับน้องนัทแม็กไทเกอร์ อ่า part แรกๆเราอาจจะไม่ได้ใช้เขาบ่อย แต่ part หลังๆอะค่ะที่แบบเวลาเราโดนในส่วนของเผาไหม้นะคะ ตรงนี้เราจะต้องใช้น้องเขาเนาะเพราะว่าหนึ่งค่ะ เขาจะช่วยในส่วนของการลด damage ที่เราได้รับจากการเผาไหม้ลดลงด้วย heal ค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็มีการยั่วยุมอนอีกฝั่งหนึ่งให้ด้วย เซฟใช้ในหอคอยช่วงชั้นท้ายๆนะคะจำเป็นมากๆเลย แล้วก็ผู้พิทักษ์ไม่ค่อยได้ใช้งานมาก แต่ลงด่านสามารถใช้งานได้ค่อนข้างดี ลงด่านที่เป็นบิสยีสหลังๆอะค่ะเซฟก็จะใช้นัทแม็กไทเกอร์เหมือนกันในการลง ต่อมานะคะตัวโดนัทค่ะโดนัทเนี่ยเอ่อมันอาจจะไม่เทียบเท่ากับตัวแท้งอื่นๆ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการให้มีสักตัวหนึ่งสำหรับเบรกนะคะ เบรกตัวมอนที่มันเยอะๆเนี่ย เราเอาโดนัทมาเลย มันจะเสกให้ทุกตัวเนี่ยเป็นโดนัทนะคะ สักสามวิ มันยังพอช่วยเราในการจ่าย skill หรือออก skill ต่างๆ มันเป็นตัวที่ขัดจังหวะได้ดีมากๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ที่จริงจะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวด้วยค่ะ แต่ว่าเซฟอาจจะไม่ได้แนะนำมากเนาะก็คือตัวของ Snapdragon เป็นตัว heal ที่ค่อนข้างดีไม่โดน damage ใดๆนะคะ มันจะอยู่รอดอยู่แล้ว แต่มัน heal เบาอ่ะทุกคน ก็เลยจะไปใช้น้องครีมสดมากกว่านะคะ แต่ถ้าสมมติไม่มีจริงๆ แล้วมี Snapdragon ก็สามารถใช้น้องได้เช่นกันค่ะ Tier A B C และไม่ค่อยใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนกันบ้างค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะคะที่เซฟจัดมาเนาะก็จะเห็น tier A นะคะ พวกเอ่อเรา Ancient เนาะ Legendary จะอยู่ในแถวนี้หมดเลยนะคะ ก็ถ้าเซฟเรียงเนาะทุกคนตัวที่จริงเฟตูชิเน่มันเป็นตัวแทงที่ดีมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะมีการตายได้ง่ายนะคะ หรืออาจจะทำ damage ได้ไม่สูงมากมาเลยก็อยู่ในส่วนของ tier A ตรงนี้ แต่ถามว่าคุณสมบัติเขาจริงๆแล้วดีไหมค่อนข้างดีนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่เป็นแทงที่ดีมากๆเลย อืม tier B นะคะ จะเห็นว่า เอ้ยทำไมมีโกชิกับพ่อดาร์กเนาะ ก็คือเป็นกรณีที่ยังไม่ awake นะคะ เซฟรู้สึกว่าถ้ายังไม่ awake เนี่ย เราแทบจะไม่ได้ใช้งานเขาเลยนะคะ แต่ยังแบบโอเค ถ้าใครสุ่มตัวมาได้แล้วโดยที่ไม่ awake ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ ยังพอเล่นได้ เอามาแทงเอาทำ damage ในส่วนของอ่าด่านที่ยังไม่สูงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถเล่นเล่นได้อยู่เนาะนะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนหรือค่อยแบบอัปเกรดขึ้นในกรณีที่ awake แล้ว ส่วนของ tier C นะคะ จะเห็นว่ามันจะมี damage กับตัวแทงซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นตัวที่ถ้าเราสุ่มมาได้ตอนนี้ค่ะ ก็คือพอเล่นได้เนาะทุกคน แล้วก็มันเป็นตู้ rate ด้วยนะคะเซรู้สึกว่าโอเค ได้น้องมาก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ไม่ได้ติดประเด็นอะไรมากนะคะ ส่วนไม่ค่อยได้ใช้งานค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะ ก็อันนี้จะเป็นแค่ความคิดเห็นของเซฟเท่านั้นนะคะ ที่เซฟรู้สึกว่าโอเค มันไม่ได้ใช้งานนะคะหลักๆแล้วอยากให้ทุกคนลองปั้น เอส เอส บวกดูก่อน เพราะมันช่วยได้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ เอส เอส อาจจะปั้นเป็น option ว่าแบบ เอ้ย โอเค ฉันอยากจะปั้นเซตนี้นะ หรือฉันอยากจะเล่นธาตุนี้ อ่ะ ค่อยๆปั้นแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคน อยู่ที่ดุลพินิจของทุกๆคนเพิ่มเติมเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ TierList ใน พี วี อี Mode ของเซฟในครั้งนี้ Arena นะคะกำลังทยอยทำอยู่ซึ่งเหมือน arcade อะทุกคนมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ปะพอเซฟกำลังจะทำปุ๊บ เอ้า มีการเปลี่ยนซะละ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ทำสักทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอดูซีซั่นนี้ว่ามันจะจบช่วงไหนนะคะ เดี๋ยวเซฟแอบดูแป๊บนึง ก็คือตอนเนี้ยนั่งดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลย ก็คืออีกห้าวันนะคะ ถ้าเกิดเซฟทำมาแล้วมันไม่ได้เล่นเนี่ย มันจะแบบค่อนข้างหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวลองดูเซฟอาจจะทำ tier พี วี อี เอ้ย พี วี พี มาก็ได้ค่ะ เพราะแล้วก็ Arena เนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าเรามีตู้ใหม่เข้ามา จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นหรือเปล่า อาจจะต้องรอดูกันนะคะ อยากรู้มากๆเลยว่าจะมีคุกกี้ตัวไหนเข้ามา รอดูเนื้อเรื่องด้วยเช่นกันจ้า โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ไปก่อนนะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณในการรับชมเลยนะคะ